บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปี 3 ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูหญิงนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันนะคะในเรื่องของเครื่องหมายนะคะวรรคตอนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปวิดีโอกันได้เลยค่ะ ต่อไปมาดูเครื่องหมายวรรคตอนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูเครื่องหมายวรรคตอนกันนะคะ เดี๋ยวไปดูคลิปกันเลยค่ะ เครื่องหมายวรรคตอนนะคะ มีจุลภาคนะคะ มหัพภาค ปรัสนีนะคะ อัญประกาศเปิด อัญประกาศปิดนะคะ จุดไข่ปลา ไม้ไต่คูนะคะ อัตภาค ทวิภาค อัศเจรีนะคะ ยัตติพัง ไม้ตะคาต บุพสัญญา แล้วก็มายามก บางเครื่องหมายวรรคตอนบางตัวเราก็เคยใช้กันเลยใช่ไหมคะในหนังสือนะคะบางตัวเราก็ยังไม่คุ้นหน้าใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องหมายวรรคตอนทีละตัวกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะมาดูเครื่องหมายวรรคตอนนะคะ เว้นวรรคย่อหน้านะคะ เครื่องหมายวรรคตอนหมายถึง เครื่องหมายต่างๆ ที่ใช้สำหรับแบ่งวรรคหรือกั้นข้อความต่างๆ เพื่อประโยชน์ในการเรียนหรืออ่านข้อความได้เด่นชัดและถูกต้องนะคะ ถูกต้องขึ้นนะคะ การอ่านเครื่องหมายวรรคตอนต่างๆ ที่เราควรรู้จักมีดังนี้นะคะ เอาเครื่องหมายอันแรกก็คือเครื่องหมายวรรคค่ะ เครื่องหมายเหล่านี้นะคะเมื่อใช้ประกอบข้อความหรือคำไม่ต้องอ่าน เพราะเป็นเครื่องหมายประกอบการเขียน เพื่อเตือนให้ผู้อ่านพยายามทำเสียงให้เหมือน หรือคล้ายคลึงกับความเป็นจริง ยกเว้นบางเครื่องหมายอย่างนะคะ ต่อไปมาดูเครื่องหมายวรรคตอนยัตติพังนะคะ ใช้เขียนไว้ระหว่างกลางคำที่เขียนแยกพยางค์กัน เพื่อเป็นเครื่องหมายให้รู้ว่าพยางค์หน้ากับพยางค์หลังนั้นติดกันนะคะ หรือเป็นคำเดียวกันนะคะ อย่างเช่นแลหลัง ละลาม โลอิต โอโลหลังไป ถ้าใช้กับตัวเลขหรือคำที่มีบอกจำนวนนะคะ ให้อ่านว่าถึง เช่นเขาต้องให้คนงานไม่น้อยกว่า 15-20 คนนะคะ ต่อไปมาดูนะคะไม้ไต่คูนะคะ เมื่อใช้กับคำไทยให้ออกเสียงสั้นกว่าปกติอย่างเช่น n ไม่ใช่ n นะคะ เมื่อใช้บนพยัญชนะกอไก่ ตัวเดียวให้ออกเสียงเป็นข้อ เป็นข้อนะคะ ต่อไปเครื่องหมายต่อไปนะคะ ปรัสนี เครื่องหมายปรัสนีนะคะ เครื่องหมายคำถามใช้เขียนไว้หลังคำหรือข้อความที่เป็นคำถามโดยตรงอย่างเช่น ของนี้ราคาเท่าไหร่ เธอรับประทานอาหารแล้วหรือ ต่อไปมาดูเครื่องหมายวรรคตอนนะคะ นักกะลิกิตนะคะ วงเล็บนะคะ ใช้อธิบายหรือขยายข้อความข้างหน้าหรือข้างต้น อย่างเช่นเขาต้องเดินทางถึง 75 กิโลเมตร วงเล็บนะคะ 1 กิโลเมตรเท่ากับ 25 นะคะ เส้นนะคะ เจ้าพระยาธรรมศักดิ์มนตรี สนั่นเทพอัสดินณอยุธยา นี่ก็คือเครื่องหมายนะคะลิขิตนะคะ ก็คือวงเล็บนะคะ ต่อไปมาดูไม้ยามกนะคะ เครื่องหมายไม้ยามกนะคะ คือเครื่องหมายที่ต้องใช้เขียนข้างหลังคำวลีประโยค เพื่อใช้งานคำหรือวลีหรือประโยคนั้นซ้ำอีกครั้ง แต่ต้องไม่ยาวเกินไป อย่างเช่นซ้ำคำเช่น พูดเร็วๆอ่านว่าพูดเร็วๆ ซ้ำวลีนะคะ เช่นวันหนึ่งหนึ่งอ่านว่าวันหนึ่งหนึ่ง ซ้ำประโยคสั้นๆ เช่น มาช่วยกันหน่อยมาช่วยกันหน่อยนะคะ ต่อไปซ้ำประโยคสั้นๆ เช่น มาช่วยกันหน่อยมาช่วยกันหน่อย อ่านว่ามาช่วยกันหน่อยมาช่วยกัน ต่อไปมาดูนะคะ เครื่องหมายบุพสัญญานะคะ ต้องอ่านซ้ำคำหรือข้อความอยู่ตรงกัน เช่น เข็มกลัดราคา 80 บาท ถุงเท้า 35 บาท กระเป๋าถือ 500 บาทนะคะ นี่ก็คือตัวอย่างการอ่านนะคะ ต่อไปมาดูเครื่องหมายอัญประกาศนะคะ เครื่องหมายคำพูดนะคะ ใช้เขียนกล่อมคำพูดหรือข้อความที่ต้องการ อย่างเช่น สดใสร้องว่า แย่งจริง ฉันทำการบ้านยังไม่เสร็จ แย่จริงนะคะ ฉันทำการบ้านยังไม่เสร็จ ไม่เห็นมีใครมา นี่ก็คือ เครื่องหมายคำพูดนะคะ ต่อไปนะคะ เครื่องหมายปยานน้อยนะคะ ใช้เขียนท้ายคำเพื่อย่อคำให้สั้นลง เวลาอ่านต้องอ่านเต็มทั้งข้อความนะคะ อย่างเช่นนะคะ เข้าเฝ้า เข้าเฝ้า อ่านว่าเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทนะ ต่อไปทูลเกล้านะคะ อ่านว่าทูลเกล้าทูลกระหม่อมนะคะ น้อมเกล้าอ่านว่าน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมนะคะ โปรดเกล้าอ่านว่าโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะคะ ต่อไปมาดูนะคะ ตัวอย่างการใช้เครื่องหมายวรรคตอนนะคะ เครื่องหมายมหัพภาคนะคะ ในการเขียนอักษรนะคะ ย่อให้ใส่เครื่องหมายจุดหรือมหัพภาคจุดนะคะ ไว้ข้างใต้ เวลาอ่านต้องอ่านคำเต็มนะคะ การใช้อักษรย่อเราจะใช้เฉพาะคำที่รู้จักกันทั่วไปนะคะ อย่อมาจากอำเภอนะคะ กมย่อมาจากกิโลเมตร ชมต่อไปชมย่อมาจากชั่วโมงนะคะรตย่อมาจากร้อยตรีนะคะปศย่อมาจากคำว่าพุทธศักราชนะคะปรบย่อมาจากคำว่าพระราชบัญญัตินะคะ อันนี้กูจะออกข้อสอบด้วยนะคะ ให้นันฝึกอ่านด้วยนะคะ เกี่ยวกับเครื่องหมายวรรคตอนนะคะ ต่อไปมาดูเครื่องหมายวรรคตอนอัศเจรีนะคะ เครื่องหมายตกใจนะคะ ใช้เขียนหลังคำอุทานอย่างเช่น ช่วยด้วยไฟไหม้ นี่ก็คือเครื่องหมายวรรคตอนนะคะ ต่อมาดูนะคะ เครื่องหมายไปยานใหญ่นะคะ ใช้เขียนไว้หลังข้อความที่จะมีต่อไปอีกมาก แต่นำมาแสดงไว้พอเป็นตัวอย่างหรือข้อสังเกตอย่างเช่น ในสวนสัตว์มีสัตว์ต่างๆ อย่างเช่น นกหนูหมูเสือ ให้อ่านคำไปยันใหญ่นะคะว่าละ และถ้าเครื่องหมายอยู่ตรงกลางนะคะให้อ่านละถึงนะคะ พยัญชนะไทยนะมี44ตัว มีกอไก่ ละถึงงอนกฮูกนะคะ ต่อไปมาดูนะคะจุลภาคหรือลูกน้ำนะคะใช้ขั้นคำที่เรียงตัดกันไปอย่างเช่นจีนนะคะแล้วก็อังกฤษ และฮ่องกงกำลังเดือดร้อนนี่ก็คือจุลภาคนะคะก็คือลูกน้ำเขาชอบกินผักบุ้งถั่วแตงกวาและฝักทุกชนิดนะคะ ต่อไปมาดูนะคะสัญญาประกาศหรือขีดเส้นใต้ใช้เขียนไว้ใต้ตัวอักษรใต้คำหรือข้อความที่ต้องการให้ผู้อ่านสังเกตเป็นพิเศษอย่างเช่น มนุษย์ต้องการน้ำนะคะในการดำรงชีวิตนะคะขีดเส้นใต้นะคะที่วิธีทำประโยคสัญลักษณ์ก็คือ825ลบนะคะ25นี่ก็คือ เครื่องหมายสัญญาประกาศหรือขีดเส้นใต้นะคะเรามาดูตัวอย่างอักษรย่อนะคะเอามจุดคจุดก็คือมกราคมนะคะคำเต็มมิถุนมิจุดยอก็คือมิถุนายนมีคอก็มีนาคมเมยอเมษายนปยก็คือพฤศจิกายนนะ ต่อไปดูตัวอย่างอักษรย่อเกี่ยวกับวุฒิการศึกษานะคะคบก็คือครุศาสตร์บัณฑิตดรก็ด็อกเตอร์นะคะวตบก็คือวิทยาศาสตร์ดิตนะคะนี่เกี่ยวกับวุฒิการศึกษา ต่อไปมาดูตัวอย่างอักษรย่อตัวต่อไปนะคะปศก็คือพุทธศักราชนะคะกศก็คือคริสตศักราชนะคะรศก็คือรัตนโกสินทร์ศกนะคะจศก็คือจุลศักราชนะคะ ต่อไปมาดูตัวอักษรย่อของจังหวัดนะคะปลก็คือพิษณุโลกนะคะกทมก็คือกรุงเทพมหานครชมก็คือเชียงใหม่นะคะ ต่อไปมาดูตัวอักษรย่อของตำรวจนะคะสตก็คือ10ตำรวจโทจสตก็คือจ่าสิบตำรวจเอกนะคะรตตก็คือร้อยตำรวจโทปตอก็พันตำรวจเอกนะคะปลตอก็คือพลตำรวจเอกนะคะนักเรียน ต่อไปนะคะมาดูตัวอักษรย่อของทหารเรือนะคะตรก็ทหารเรือจตก็จ่าโทปจตก็คือพันจ่าตรีนะคะ รอรนเรือเอกนะคะนตรนนาวาตรีปลรอรนพลเรือเอกนะคะ ต่อไปมาดูทหารอากาศนะคะตอก็คือทหารอากาศจอตก็คือจ่าอากาศปอต พันจ่าอากาศโทรอตเรืออากาศโทนออนาวาอากาศเอกปลออพลอากาศเอกนะคะ ต่อไปมาตัวอักษรย่อสุดท้ายนะคะอักษรย่อทั่วไปนะคะกมก็คือกฎหมายกมกิโลเมตรกกกิโลกรัมสนสถานีตำรวจรอนะคะเรือรบหลวงสสสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมอนะคะหม่อมหลวงมจหม่อมเจ้ามรวหม่อมราชวงศ์พรบก็คือพระราชบัญญัตินะคะ ต่อไปครม.คณะรัฐมนตรีนะคะนี่ก็คืออักษรย่อทั่วๆไปนะคะ วันนี้คุณครูหญิงก็มีเนื้อหาที่สอนพวกเราเพียงเท่านี้อย่าลืมไปทบทวนในคลิปวิดีโอนะคะเดี๋ยวคุณครูจะมีงานให้นักเรียนทำในคาบต่อไปวันนี้ครูหญิงมีเนื้อหาที่สอนพวกเราเพียงเท่านี้อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์